สวัสดีครับเด็กๆวันนี้พบเจอกับคุณครูน้อยคุณครูกิ๊กในการทดลองบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยเช่นเคย ก่อนที่จะไปเรียนรู้ไปเป็นยิมกับครูกิ๊กเลยครับ
เด็กๆทำพร้อมคุณครูเลยนะคะ วันนี้เราก็จะทำแก้วเหมือนเดิมนะคะแก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว เด็กๆทำได้ไหมคะอีกรอบนึงนะคะ แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว เด็กๆทำได้แล้วใช่ไหมคะงั้นเราไปเรียนรู้การทดลองกันเลยค่ะ
มากันเลยครับเด็กๆวันนี้คุณครูกิ๊กจะพาเด็กๆทดลองอะไรครับ
เทียนดูดน้ำค่ะ
เอ๊ะเทียนอะไรนะจะดูดน้ำได้คุณครูกิ๊กคุณครูน้อยเห็นแต่คุณพ่อคุณแม่ ใช้ไหว้พระสวดมนต์ครับคุณครูกิ๊ก
ทำได้สิคะวันนี้เราก็จะมาทดลองไปพร้อมๆกันกับเด็กๆเลยค่ะคุณครูน้อย
อุปกรณ์มีอะไรบ้างครูกิ๊ก
วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะก็มีจานนะคะ จาน จานอยู่ที่บ้านเด็กๆนะคะใช้ได้เลยนะคะแล้วก็เทียนค่ะ ถ้าอยากตั้งเทียนนะคะเราก็อาจจะใช้ดินน้ำมันก็ได้ค่ะ แล้วก็คัตเตอร์สำหรับตัดเทียนนะคะถ้าเทียนยาวเกินไปนะคะ เทียนต้องพอดีกับแก้วนะคะเด็กๆ ก็ใช้แก้วนะคะ
ขั้นตอนแรกขั้นตอนแรกนะครับเด็กๆ
ขั้นตอนแรกเลยตั้งเทียนเลยค่ะคุณครูน้อย
คุณครูกิ๊กตั้งเทียนเสร็จแล้วนะครับเด็กๆคุณครูกิ๊กสาธิตการตั้งเทียนหน่อยสิครับทำไงครับ
ก็จะใช้ ดินน้ำมันนะคะมาเป็นตัวช่วยนะคะในการตั้งเทียนนะคะนี่แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ
สำหรับของครูน้อยนะครับใช้ฝาขวดน้ำเหมือนเดิมแล้วก็ดินน้ำมันติดข้างในนิดหน่อยนะครับเด็กๆแล้วนำเทียนที่ตัดแล้วนะครับตัด ตัดนะครับเด็กๆได้ พอประมาณนะครับเด็กๆก็เอา ไปตั้งใส่ไว้ ที่จานนะครับเด็กๆต่อไปขั้นตอนต่อไปครูกิ๊ก
เทียนจะดูดน้ำได้ต้องมีน้ำนะคะวันนี้คุณครูกิ๊กก็จะใช้สีผสมอาหารผสมกับน้ำอีกแล้วค่ะ
ต้องมีน้ำนะครับเด็กๆคุณครูกิ๊กใช้สีอะไรเอ
ใช้สีฟ้าค่ะ วัน่นี้ใช้สีฟ้าเอาสีน้ำเงินค่ะแล้วก็จะ
ย
เทน้ำลงไปพอประมาณค่ะเด็กๆ
อ่าเทน้ำลงไป เยอะขนาดไหนครูกิ๊ก
ประมาณนี้เลยค่ะ
เทน้ำพอประมาณนะครับเด็กๆ เรียบร้อยแล้วคนนั้นก็เรียบร้อยแล้วนะครับเด็กๆต่อไปครับครูกิ๊ก
ตอนต่อไปเราก็จะจุดไฟเลยค่ะ
จุดไฟโดยใช้ไฟแช็กนะครับเด็กๆขั้นตอนนี้เด็กต้องให้ผู้ปกครองนะครับดูแลความปลอดภัยด้วยนะครับเด็กๆครูกิ๊กก็จะจุดไฟแล้วคุณน้อยขอต่อด้วยนะครับคุณครูกิ๊ก จุดไฟนะครับเด็กๆ
เอ๊ะแล้วเทียนจะดูดน้ำได้ยังไงนะเด็กๆ
ผมจะปิดตามบอลอน นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับครูกิ๊กทำไงต่อครับ
มาดูขั้นตอนของการทำเทียนดูดน้ำกันเลยค่ะเด็กๆใช้แก้วค่ะคุณครูน้อยครอบลงไปเลยค่ะ
ใช้แก้วเหมือนเดิมนะครับเด็กๆ เอ๊ะมันจะดูดได้น้ำได้ยังไงครับครูกิ๊ก
เด็กๆมาดูใกล้ๆเลยค่ะ
ไม่เห็นดูดอ๋อดูแล้วครับเด็ก
นี่น้ำหมดแล้วนะคะเด็กๆน้ำเข้าไปอยู่ในแก้วแล้วนะคะ
ๆว้าว น่าสนใจจังเลยเดี๋ยวคุณน้อยลองทำบ้างครับ เอ๊ะคุณน้อยทำไมเห็นดูเลยเอาดูแล้วครับเด็กๆอ่าเทียนคุณน้อยลอยขึ้นมาข้างบนเลยนะครับเด็กๆ
เทียนของ เป็นไงคะเด็กๆง่ายไหมคะ
คุณครูกิ๊กแล้วน้ำมันเข้าไปอยู่ในแก้วได้ไงครับครูกิ๊ก
เมื่อความร้อนจากเทียนนะคะเผาไหม้อากาศข้างในหมดแล้วนะคะ มันก็จะดูดเอาน้ำเข้าไปแทนที่นั่นเองค่ะคุณครู
อ๋อเด็กๆข้างในแก้วหายใจไม่ออกนะครับเด็กๆหมดอากาศหายใจแล้วก็เลยดึงเอาน้ำเข้าไปช่วยนะครับเด็กๆ
เมื่ออากาศหมดเทียนก็จะดับลงนั่นเองค่ะ
อ๋อ เด็กๆอย่าลืมนะครับลองไปฝึกอยู่ที่บ้านนะครับอุปกรณ์ หาง่ายๆนะครับมีฝาขวดมีเทียนมีแก้วน้ำแล้วก็มีจานเท่านั้นเองนะครับเด็กๆการจุดไฟก็ขอให้ผู้ปกครองดูแลความปลอดภัยด้วยนะครับเด็กๆ
เด็กๆอย่าลืมอัดคลิปนะคะการทดลองเทียนดูดน้ำนะคะมาให้คุณครูได้รับชมด้วยนะคะเด็กๆส่งมาในไลน์กลุ่มห้องของเรานะคะแล้วพบกันการทดลองหน้าค่ะเด็กๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ